อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาปฏิปติบูชา อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวนุสานังพุทโธภควาติพุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสนังชามิสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหิติธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสนังชามิปัจเจกุทังชีวิตังยาวนิพพานังสนังชามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสัพภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชรีกรณโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสนังชามิอ่ะถอดหมวกทั้งหมดตมะชันใจยันโต ชยันโต โพธิยามูเลสากยานังนันทิวัตโน เอวังตะวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังครังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุโมหุตโตจตุยิทังพัมมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวานรพันตเท ปทากิเน พุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิขอเสด็จปู่เสด็จย่าเทวราผู้รักษาพระศาสนาโปรดมีเมตตาปกปักรักษาในขอบเขต อุทยานพุทธวงศ์สวนพุทธไทยสวรรค์ตำบลหัวถนนอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ขอให้มีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญขอให้ญาติบุญทั้งหลายโปรดจงมาร่วมกันสร้างบุญบารมีในสถานที่แห่งนี้เพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาปฏิบัติบูชาเพื่อน้อมถวายแด่พ่ออยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ผู้ที่ล่วงลับสวรรคตไปแล้วแล้วก็ถวายพระมหากษัตริย์จักรีวงศ์ทุกๆพระองค์ ตลอดจนถึงรัชกาลที่สิบ และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ด้วยเทอญ มหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังพลังกราบธงสามครั้ง เป็นตัวแทนของพระศาสนาตัวแทนพระศาสนาตัวนี้ครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเดมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิ ใครเสียงดีโหสามลาด้วยเธอ มีใครโห
เอา
โหเลยสามลา
โอ้ หอยเสียงเอกหกหน่อยสิ
เอาเลยหกหก
แกแหละ
เออแกแหละไม่ต้องเกี่ยงกันละแกนั่นแหละ
เอาเลย
เสียงดีหน่อย
แล้วเอาเอาเอาโสหน่อย
ไม่ค่อยดี
เอาโสโหเลย
เอาเอาโสโห
จะได้มีคนรับ
โอ้ย
ดังนิดนึง
กี่ละ
สามสาม
โอ้ย
เอาให้ถึงสวรรค์ที่ดุสิตเลย
โอ้ ย
ที่ชัยโยสามครั้ง ชัยโย
ใช่
ชัยโย
ชัยโย
ใช่
ชัยโย
ชัยโย
อนุโมทนา